สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลย สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ พี่ป้อนะคะ ดรป้ออภิรดีโคสิทธากุลค่ะ จากบริษัท Beauty Well Expert จำกัดค่ะ เราเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางและอาหารเสริมนะคะ รับสร้างแบรนด์ให้กับแบรนด์ต่างๆนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกเลย ก็เปิดมาแล้วก็ ยี่สิบ กว่าปีนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทักทายกันด้วย มันก็จะดีเลย์นิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ อ่าได้เวลาแล้วเนาะ พี่ว่าก็พูดไปรอไปเนาะ วันนี้หัวข้อนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ เรื่องเจาะวิธีปั้นแบรนด์ตัวแทนให้แบรนด์ปัง ของบริษัท Beauty Well นะคะ ก็จะเป็นโรงงานที่รับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าที่ต้องการมีแบรนด์หรือว่ามีธุรกิจเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมเป็นของตนเองนะคะ ซึ่งแน่นอนธุรกิจเนี่ยก็ จะมีที่ มีทั้งขาขึ้นนะแล้วก็ขาลงอันนี้เป็นธรรมดาของแต่ละธุรกิจ แต่สำหรับตัวเครื่องสำอางและอาหารเสริมนะ โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ปังมากเลยก็คืออาหารเสริม เพราะว่าอะไรคะ ด้วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย หรือว่าการใช้ชีวิตของพวกเราที่เปลี่ยนไปก็ทำให้เราต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คนก็เลยหันมาทำธุรกิจที่เป็นเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริม โดยเฉพาะอาหารเสริมเนี่ยมากกว่ามากกว่าปกติที่ผ่านๆมานะคะ เราต้องดูแลตัวเองนั่นเองนะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันนะคะ โอเคสำหรับท่านที่ดูย้อนหลังนะคะ ก็ กำลังอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจว่าจะทำแบรนด์กับใครนะคะ หรือว่า ต้องการอะไรที่จะเป็นตัว support นอกเหนือจากการทำแบรนด์มีแบรนด์ออกไปแล้วนะคะสำหรับที่ Beauty Well นะคะ เราก็จะเป็น solution ให้ทั้งหมดก็คือตั้งแต่การที่ผลิต พวกเครื่องสำอางต่างๆนี้นะคะ พร้อมจำหน่ายนะ ขึ้นทะเบียนอย.ให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็อาหารเสริมด้วยนะ มีอย.เรียบร้อยเลย แล้วก็ยังออกแบบพวกฉลากต่างๆ รวมถึงกล่องนะคะ เรียกได้ง่ายๆว่าคือลงทุนปุ๊บได้ Product นะคะไปพร้อมจำหน่ายเลย แต่สำหรับท่านที่ไม่พร้อมที่จะไปลงตลาดมี Product แล้วนะ ยังไม่มีทีมงานที่จะทำภาพทำออกแบบอะไรต่างๆนะ สื่อต่างๆที่จะลงไปพร้อมกับการขาย ทางเราก็มี support ด้วย รวมถึงถ้าเกิดต้องการที่จะทำการขายในช่องในช่องทางออนไลน์นะ เราก็มี support ให้ จะมีทั้งแนะนำนะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของการสอนการยิง ad ออนไลน์ ก็ได้แก่การยิง ad Facebook TikTok นะคะ แล้วก็ Google Ads ก็เราก็ใช้สื่อทุกทางเลยใช้ ad ใช้ ad ทุกทางด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครที่มีทีมงานพร้อมอยู่แล้ว ต้องการแค่ Products นะคะและหรือว่าต้องการคำแนะนำต้องการแค่ที่ปรึกษา อันนี้ก็สามารถที่จะปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะคะะพี่ป๊อก็ มี solution ให้ทั้งหมดเลยสำหรับนักลงทุนที่ต้องการที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางและก็อาหารเสริมค่ะ ระหว่างคุยรอๆนะคะ ก็สวัสดีท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าไม่ทันได้ทักทายชื่อใครนะคะ สวัสดีค่ะคุณจีนส์นะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณมากินะคะ อ่าแล้วก็สวัสดีท่านที่เข้ามา ดูย้อนหลังนะคะ โอเค ในเรื่องของหัวข้อวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ สร้างแบรนด์ที่เป็นตัวแทนพี่ว่าขอเริ่มต้นเกริ่นก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเราจะทำแบรนด์ของตนเอง เราจะทำธุรกิจนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้องมีประกอบไปด้วย สาม ส่วนใหญ่ๆนะคะ ด้วยกันก็คือมี หนึ่ง ก็คือสินค้า หรือว่าตัวที่เราจะนำเสนอขายให้กับลูกค้านะคะ อันดับที่สองก็คือมีเรื่องของการตลาด และอันดับที่สามก็คือการบริหารการจัดการเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยไปถึงมือของลูกค้าที่เรามุ่งหวังนั่นเองนะคะ ซึ่ง สาม อย่างนี้นะคะอ่ะหัวข้อแรกเลยก็คือเรื่องของสินค้า เราก็มาถึงอ่ะสินค้าที่เราเลือกอยู่แล้วเนอะก็เป็นเครื่องสำอางหรือว่าเป็นอาหารเสริมก็ตาม แนะนำเลยหมวดหมู่มันก็มีอยู่ประมาณว่าจะเป็นบำรุงหรือจะเป็น ป้องกันปกป้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับลูกค้าของเราหรือที่เราไปเจอแล้วเราต้องการที่จะทำ product ไปขายเขานั่นเองนะคะ เช่นเป็นเกี่ยวกับเรื่องรักษาสิวฝ้ากระหรือว่าจะเป็นกันแดดก็ตามนะคะ คือจะประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งพี่ว่าแนะนำว่า ถ้าติดต่อมาที่ทาง Beauty Well นะคะ เราจะมีพวกสูตรพวกนี้ไว้รองรับเลย เป็นสูตรเรียกว่าสูตรมาตรฐานที่พร้อมจำหน่าย คือสูตรพวกนี้ เป็นอะไรที่เราวิจัยกันมาได้ระยะยาวๆมากเลย ยาวนานบางสูตรนี้แบบเป็นสิบกว่าปี แล้วก็ develop มาเรื่อยๆ ซึ่งพบว่าเป็นสูตรที่ขายดี แล้วก็เป็นสูตรที่ใช้ดีมากๆ ก็อยากที่จะแนะนำให้ ท่านที่ต้องการที่จะทำแบรนด์ของตนเองนะ ได้เอาสูตรเนี้ยไปทำแบรนด์ของตนเองเลย เพราะว่ามันเร็วสะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายน้อย สามารถทำธุรกิจได้ทันทีไม่ต้องไปรอพัฒนาสูตร แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับบางอย่างนะด้วยสูตรมาตรฐานนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ เช่นปรับสีปรับกลิ่นได้เหมือนกัน แต่ก็จะใช้เวลาเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ solution ที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่าเออเราใช้ตัวสูตรมาตรฐานเราไม่ชอบนะคะ เราอาจจะพัฒนาใหม่หมดเลย อันนี้ก็ได้แบบว่าคือเห็นพบเห็นของอะไรในตลาดแล้วต้องการทำก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าว่าทุกท่านก็คงกำลังมองหาธุรกิจอยากที่จะทำแบรนด์หรือว่า products ออกมาขาย ดังนั้นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ช้าเกินไปกับตลาดพี่ป้อว่านะเข้ามาปรึกษากันได้เลยว่า Product ไหนนะคะที่พร้อมที่จะออกไปขายในตลาดนะด้วยเงินทุนที่ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่นะปรึกษาเข้ามาได้นะคะ พูดถึงเงินทุนถ้าเกิดว่ามีเงินทุน มันจะ เกี่ยวเนื่องไปกับการตลาดนั่นเองคือข้อสองที่พ่อจะพูดเพราะว่าการที่เรามี Product แล้วเราก็ต้องทำการตลาดเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยไปสู่ ไปได้ยินไปได้ฟังไปได้รับรู้กับตัวกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการดังนั้นเนี่ยเราต้องทำการตลาดนะคะ ซึ่งการตลาดเนี่ยนะคะ ซึ่งการตลาดนะคะ อันนี้เห็นไหมคะเนี่ยขวด ขวด ซึ่งการทำการตลาดนะคะก็จะมีได้หลากหลายรูปแบบนะถ้าเกิดว่า ต้องการที่จะลงเข้าช่องทางที่ที่เราเห็นทั่วไปนะคะดังๆก็จะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าเป็นร้าน special specialty store อย่างเช่นพวกอะไรนะ Boots Watsons อย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะหรือว่าจะเป็นช่องทาง ที ดี ที หรือว่าช่องทาง traditional trade เช่นพวกร้าน beauty ต่างๆทั่วทั่วไปนะคะถ้าต่างจังหวัดก็จะเห็นเยอะหน่อยในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็นิยมเนาะที่จะขึ้นห้างกันซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการตลาดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องมี products ออกมาจำนวนมากแล้วนะอีกอันนึงที่สามารถทำได้ตอนนี้ได้เลยทันทีนะคะมี products ก็ทำได้เลยก็คือช่องทางออนไลน์นั่นเองเรามีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายที่ใช้ในการที่จะช้อปปิ้งใช่ไหมคะลูกค้าเราเข้าถึงเราได้ง่ายๆก็เช่นเป็น Lazada เป็น Shopee นะคะหรือว่าเป็นของ แพลตฟอร์มที่อาจจะเล็กลงหน่อยนะคะหลายๆเจ้านะคะที่รู้มานะคะเราสามารถที่จะ ใช้ Facebook โดยเปิดแฟนเพจของตัวเองหรือว่าจะใช้ Facebook Profile ก็ได้นะคะ ไอ จี หรือว่าช่องทางอื่นๆอย่างเช่นจะเป็น YouTube นะคะหรือว่าเปิดเว็บไซต์ของตนเองก็สามารถที่จะทำได้อันนี้มันมันง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่าที่จะไปรอเข้าห้างแต่ถ้าใครสนใจทั้งสองอย่างก็สามารถทำได้ทั้งสองอย่างถ้า ประเมินแล้วเงินลงทุนเพียงพอนะคะ ถ้าตอนเริ่มแรกเลยนะคะ ก็แนะนำเป็นช่องทางออนไลน์ ซึ่งช่องทางออนไลน์นะคะ เราก็ต้องมาประเมินก่อนว่าเราจะขายไปตรงให้กับกลุ่มผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของเรา หรือว่าจะเป็นขายให้กับตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะไปกระจายต่อที่ลูกค้ารายย่อยเองนะคะ หรืออาจจะทำทั้งสองอย่างเลย ก็คือทั้งจำหน่ายปลีกเอง แล้วก็จำหน่ายให้กับตัวแทนจำหน่ายก็ได้ ซึ่ง choice เนี้ยตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลย มากกว่าที่จะเป็นการขายให้กับตัวแทนจำหน่ายอย่างเดียว เพราะว่ายังไงยังไงก็ตามนะ ทางเจ้าของแบรนด์ก็ควรที่จะค้าปลีกด้วย ส่วนตัวแทนจำหน่ายเขาเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจแล้วแหละว่าเขาก็จะต้องยังไงคะเขาก็ต้องขายสินค้าแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่าย เพื่อที่ว่ามันจะมี benefit ด้วยกัน เขาจะไม่ไม่กังวลว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะไปขายแข่งในตัดราคาเนี่ยเจ้าของแบรนด์ไม่ทำอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เจ้าของแบรนด์ต้องทำก็คืออาจจะเป็นการควบคุมดูแลในเรื่องของราคา เพื่อไม่ให้เกิดการตัดราคาอ่ะอันนี้สำคัญนะคะ อ่ะเมื่อมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวขอพูดข้อสองนี่คือเป็นเรื่องของการตลาดเนาะพี่ว่าอยากให้เลือกด้วยเหมือนกันว่าโอเคเราเลือกแล้วล่ะว่าตอนนี้เราจะไปทางช่องทางออนไลน์ก่อน แล้วเราเลือกที่ว่าเราจะทำข้อสองที่เมื่อกี้พูดเนาะก็คือทั้ง จำหน่ายปลีกเองแล้วก็ทั้งหาตัวแทนจำหน่ายด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมีสต็อกที่เพียงพอ ถ้าเกิดว่าเราขายปลีกเอง เช่นทำแค่หนึ่งร้อยชิ้นนะ ก็ขายเองได้โดยการยิง ad โหแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำระบบตัวแทนจำหน่ายด้วย ก็แนะนำว่าก็ควรที่จะมีสักเป็นพันชิ้นหรือว่า ห้าพัน ชิ้นนะคะอ่ะวันนี้พี่ว่าก็เลยจะมาแนะนำ Product หนึ่งที่ซึ่งสามารถที่จะทำเงินให้กับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยทันทีง่ายและเร็วมากพี่ว่าหา solution นี้มาเพื่อคนที่อยากจะทำแบรนด์ของตนเอง โดยที่แบบได้ทั้งของดีด้วยนะ แล้วก็ต้องการที่จะจำหน่ายโดย ลงทุนไม่มากนะคะ ก็คือช่องทางออนไลน์ แล้วก็การเห็นผลนะในการขายหรือว่ายอดการขายเนี่ยเห็นผลได้ค่อนข้างที่จะเร็ว เพราะว่าเรายิง ad ขายเองนะคะ ถ้าท่านใดบอกว่าเขาเก่งอยู่แล้วทางจะเป็นทางช่องทางแพลตฟอร์มพวก Shopee Lazada อันนี้ก็โอเคที่จะไปทางนั้นด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีชาร์จเปอร์เซ็นต์เราด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเรามายิง ad ขายนะคะ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์คือแบบได้ได้เงินเต็มๆ ไม่ต้องเสียเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นไป แต่ว่าอาจจะมาทำโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนตัวที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าเรามีการลงทุนที่ volume จำนวนเยอะขึ้นนะคะ ก็จะสามารถทำในเรื่องของราคา ได้ดีขึ้นนะคะโดยที่พี่ว่าเนี่ย เอ่อ survey มาแล้วว่าเราควรที่จะทำราคาเท่าไหร่เพื่อที่ว่าเวลาเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยแล้วต้องการขายแบบเป็นทั้ง Big Lot ให้กับตัวแทนจำหน่ายซึ่งระบบตัวแทนจำหน่ายนะคะออนไลน์นะเราไม่ใช่ระบบ เอ็ม แอล เอ็ม มันจะเป็นระบบที่เรียกว่าซิงเกิลหรือว่าระบบปกติอะที่เราเห็นทั่วๆไปที่คนเขาเอ่อมี มีการสต็อกจำนวนมากก็คือซื้อสต็อกในจำนวนมากก็จะได้ราคาต่อชิ้นเนี่ยราคาถูกลงถ้าเกิดว่ามีงบประมาณน้อยสต็อกน้อยราคาต้นทุนก็ต่อชิ้นก็จะสูงขึ้นนะคะก็คือกำไรน้อยลงนั่นเองแต่ก็ไม่ค่อยเป็นไรเพราะว่าอยู่ที่ budget ในการลงทุนนะ อ่ะสินค้าตัวที่พี่ว่าว่าเนี่ยวันนี้มาแนะนำก่อนนะก็คือตัวเซรั่ม เซรั่มตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่เรียกว่าตอบโจทย์เรื่องของทุกๆปัญหา ของกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในตลาดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เข้ามาหา Product ที่ต้องการทำแบรนด์ของตนเองก็คือมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะเรื่องอยากหน้าขาวใส แก้ปัญหาเรื่องสิวเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยอ่ะตัวนี้เองนะคะมันตอบทุกโจทย์พี่ว่าไม่ได้มีแค่สูตรนี้เนาะอ่ะสูตรนี้เราชื่อว่าชื่อนะ All Serum เป็นที่บอกค่ะเพราะ All in Serum ก็คือมันรวมทุกๆปัญหานะคะ มาไว้มาจับแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเลยเซรั่มตัวนี้นั่นเองที่มันตอบโจทย์ถามว่าตัวอื่นมีอีกไหมก็มีนะคะแต่พี่ว่าบอกว่าตัวนี้ทำราคาให้กับลูกค้าที่ต้องการไปทำระบบตัวแทนจำหน่ายได้ดีมากๆเลยนะคะอ่าโดยที่ลงทุนขนาดจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นก็จะได้ราคาที่แบบว่าไปขายปลีกตัวเองก่อนซึ่งอาจจะกำไรไม่มากเพราะว่า มีในเรื่องของล็อตแรกเนี่ยเราต้องเรื่องของการขออย การออกแบบแพคเกจจิ้งแบบนี้มันจะเป็นต้นทุนที่ fixed cost ที่เริ่มต้นค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มลงทุนที่จำนวนชิ้นเนี่ยมากขึ้นหน่อยนะคะเราสามารถที่จะไปสู้กับคนที่เขา ขายในระบบตัวแทนจำหน่ายในท้องตลาดได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพักเบรกนิดนึงทักทายนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะคุณพิริยาสวัสดีค่ะคุณภูมินนะคะอ่าก็คือว่าวันนี้เรากำลังไลฟ์นะคะพูดถึงเรื่อง เจาะวิธีการปั้นแบรนด์นะคะโดยใช้ระบบตัวแทนจัดจำหน่าย เหมาะมากสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ต้องการ สร้างระบบตัวแทนและรวมถึงจำหน่ายปลีกด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ว่านำเสนออ่าให้ฟังเลยก็คือมีเซรั่มตัวนี้นะที่เป็นสูตรที่พิเศษมากๆเลยคือใช้แล้วเนี่ยหน้าฟูอิ่มน้ำมากนะคะแล้วก็ยังช่วยแก้ปัญหาพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจว่ามันมีสารสกัดตัวใดที่เด่นๆสามารถเอามาทำการตลาดหรือว่าอ่า ต้องการที่จะรู้ว่ามันมันช่วยได้ยังไงนะคะ ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ก็จะมีน้องๆเซลล์นะคะ หรือว่า customer service นะคะ ช่วยตอบคำถามแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับตัวผลิตภัณฑ์นะคะ แต่วันนี้พี่ว่ามาพูดถึงเรื่องของ ระบบตัวแทนจัดจำหน่ายก่อนนะคะ ระบบตัวแทนจัดจำหน่ายนะ ถ้าเกิดว่า เราสามารถสร้างระบบตัวแทนจัดจำหน่ายได้สำเร็จนะคะ ก็คือ ระบบตัวแทนเนี่ยมันไม่ใช่ระบบ เอ็ม แอล เอ็ม เช่นถ้าเกิดว่าเรามี มีการผลิตออกมาแบรนด์เรานะ หนึ่งพัน ชิ้น มีคนซื้อไป ห้าสิบ ชิ้นก็จะได้ต้นทุนราคาหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครซื้อไป หนึ่งร้อย ชิ้นก็ได้ราคาหนึ่ง หนึ่งพัน ชิ้นก็ราคาหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาพันชิ้นเนี่ยเราคิดไว้ได้เลยค่ะว่าคนไหนจะเป็นตัวแทนเราที่จะเป็น ห้าสิบ ชิ้นเนี่ยจะมีกี่คน จะเป็นร้อยชิ้นมีกี่คน ห้าสิบ ชิ้น ร้อยชิ้น พันชิ้น สองร้อย ชิ้นเนี่ยราคาแตกต่างกันตามระดับจำนวนชิ้นที่เพิ่มขึ้น และในขณะเดียวกันถ้าซื้อชิ้นเดียวมันก็จะต้องราคาปลีกนั่นเองนะคะ ปลีกแบบไหนทำโปรโมชั่นแล้วก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ดังนั้นที่สำคัญก็คือ คนที่ต้องการที่สร้างระบบตัวแทนนะคะ ที่จะต้องเข้าใจก่อนนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำเรื่องของราคา ทั้งราคาจัดจำหน่ายปลีกนะคะ ราคาโปรโมชั่น แล้วก็ราคาตัวแทนจำหน่ายในระดับ จำนวนซื้อหรือว่า tier ต่างๆที่แตกต่างกัน พวกนี้นะคะ พี่ว่าสามารถให้คำแนะนำได้นะคะ โดยถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรเนี่ยสามารถถามหรือว่าขอทำการนัดเราสามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ พี่ว่าสามารถวางแผนให้นะคะ แต่ละท่านที่ต้องการทำแบรนด์ของตนเองแล้วไปประสบความสำเร็จในช่องทางการจัดจำหน่ายระบบตัวแทนนะคะอ้าวแล้วมันเป็นยังไงดีอ่ะก็คือปรึกษาแล้วได้ทั้ง Products นะคะ ไปพร้อมจำหน่ายและได้ระบบตัวแทนไปเพื่อที่ว่าจะได้ความสำเร็จได้เลยนะคะ ซึ่งระบบตัวแทนเนี่ยที่ได้ไปนะ ก็สามารถที่จะไปยิงแอดขายได้ในเรื่องของขายโดยโดยโดยตรงที่ตัวกลุ่มลูกค้าค้าปลีกที่เขาซื้อใช้เองนะคะ หรือจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายที่เขาต้องการทำธุรกิจเช่นเดียวกัน แต่เขาอาจจะมี budget จำนวนหนึ่งซึ่งไม่เพียงพอที่จะซื้อ ห้าพัน ชิ้น หมื่น ชิ้นนะคะ เขาอะซื้อได้แค่จำนวนน้อยหน่อยในการเริ่มต้นอ่ะแบบนี้แล้วในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการตลาดด้วย ซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้ในจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะ พี่ป้อก็สามารถที่จะ consult ในจุดนี้ให้ได้ทั้งหมดนะคะ โอเค วันนี้เนี่ยพูดกันไปรัวๆสองข้อเนอะเรื่องของสินค้าแล้วหรือว่า Product ที่เหมาะกับการทำการตลาดสำหรับระบบตัวแทน แล้วก็สองเรื่องของการตลาดสำหรับระบบตัวแทนและข้อสามนะคะก็คือระบบการบริหารจัดการออเดอร์ถ้าเกิดว่าเรามีออเดอร์แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงควรที่จะมีใช้โปรแกรมอะไรในการบริหารจัดการตัวนี้เพื่อให้ว่าส่งของแล้วไปถึงมือลูกค้า แล้วก็ได้ราคาค่าขนส่งที่ที่ดีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันในเรื่องของราคาได้ อาจจะเป็นราคาสินค้าบวกค่าจัดส่ง หรือว่าเป็นราคาสินค้ารวมค่าจัดส่งจัดส่งฟรีอะไรแบบนี้นะ อ่ะเป็นง่ายๆว่าที่นี่นะคะ Beauty Well ก็จะเป็น solution ให้กับลูกค้าทุกท่าน โดยเฉพาะท่านที่ต้องการลงทุนทำแบรนด์ของตนเอง และวันนี้นะคะพี่ว่ามาพูดถึงเรื่องการทำแบรนด์โดยทำระบบตัวแทนจัดจำหน่ายนั่นเองนะแล้วจัดจำหน่ายโดยใช้ระบบออนไลน์ด้วย ซึ่งการลงทุนจะไม่ได้สูงมาก การลงทุนจะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คือค่าสินค้านะคะสองคือค่าการตลาดเอ่อก็ไม่รวมกับค่าที่เราต้องบริหารจัดการจัดส่งสินค้านะก็จุดใหญ่ๆก็คือจะเป็นสองอย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้ามา consult เราก็คุยกัน ก็จะมาฉีกแบ่งงบประมาณกันให้เห็นเลยว่าจะทำได้ที่ราคาที่เท่าไหร่บ้าง แล้วจะกำไรที่เท่าไหร่นะคะ แล้วตัวแทนจะต้องทำจะต้องทำการตลาดยังไง จะต้องมีการวาง position ของแบรนด์ยังไง อันนี้พี่ป้อให้คำปรึกษาได้เลยนะ และก็ทีมงานก็พร้อมที่จะตอบคำถามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่กำลังฟังอยู่หรือว่าเข้ามาฟังย้อนหลังก็ตามนะคะะวันนี้พี่ป้อก็มีโปรโมชั่นสำหรับร้อยชิ้น ราคาอยู่ที่อันนี้เป็นร้อยชิ้นของตัวเซรั่มตัวนี้ คือพี่ว่าจะมีราคาที่เรียกว่าออเดอร์ครั้งแรกนะราคามันก็จะมีในส่วนของพวกค่าขออย.ค่าออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยพี่ว่าก็ทำเป็นแพ็กเกจที่ราคาพิเศษมากเลย ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทก็สามารถเป็นตัวแทนเออขอโทษ สามารถที่เป็นเจ้าของแบรนด์ได้โดยไม่ต้องไปเป็นตัวแทนใครเลย แล้วข้อดีของมันนะเราสามารถที่จะกำหนดราคาขายปลีกได้ หรือก็เป็นเจ้าของแบรนด์อะเราสามารถทำให้แบรนด์เติบโตไปในทิศทางที่เราต้องการได้ รวมถึงเราสามารถที่จะ recruit หรือว่าเปิดรับตัวแทนของเราได้ วันนี้เรามีร้อยชิ้นเราสามารถเปิดรับตัวแทนที่เขาซื้อทีละสิบชิ้นนะคะ หรือว่าห้าชิ้นหกชิ้นเนี่ยนี้ได้เลยแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีศักยภาพมากกว่านั้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำทีละประมาณ หนึ่งพัน ชิ้น หรือว่า ห้าพัน ชิ้น หรือว่า หมื่น ชิ้นไปเลย ซึ่งไม่ว่าจะทำที่ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องกังวลอยู่แล้วว่าราคามันจะเท่ากันหรือไง มันไม่ใช่นะคะ ต้นทุนของลูกค้าเนี่ยจะถูกลง ถ้าหมื่นชิ้นโหราคาก็จะถูกมากๆเลย เรียกได้ว่ามี budget ไปทำการตลาดได้อีกเยอะเลยนะคะ ก็สิ่งที่ได้นะคะก็คือจะเป็นตัวเซรั่มแบบนี้นะคะขวดใหญ่มากนะคะ ขวด สามสิบ มิล ซึ่งถ้าเกิดว่าปกติใช้นะใช้ทั้งหน้าทั้งคอก็สามารถใช้ได้กันเป็นเดือนๆเลยนะคะ ก็เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ เนื้อก็เดี๋ยวเปิดให้ดูเนื้อ อ่าเนื้อเนี่ยค่ะซึมค่อนข้างไวมากเลยนะคะ นะแล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่คือพี่โบ๊ท develop สูตรนี้มาได้ระยะใหญ่แล้วแล้วพบว่าคือมันใช้ดีอ่ะใช้ดีมากอยากให้ อยากให้ไปทำ ไปทำการขายเพราะว่ามันประสบความสำเร็จที่ว่าพอลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยเขากลับมาซื้อซ้ำอีกนะก็คือขายแล้วเนี่ยลูกค้าเก่าเราก็ปิดได้เรื่อยๆลูกค้าใหม่เราก็หาเพิ่มไปนะคะอาจจะเป็นตัวนี้นะคะแพ็กเกจก็จะประมาณง่ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าตัวสติกเกอร์นะคะเราก็พันไปพันไปรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนกล่องก็จะมีสีสันสวยงาม ยกเว้นไม่มี ตัวทองฟลอยแบบนี้นะคะไม่มีปั๊มเคเงินเคทองแต่ถ้าต้องการปั๊มนะคะก็จะเป็นราคาที่บวกเพิ่มเข้าไปแต่แนะนำว่าไม่จำเป็นนะคะ สามารถที่จะออกแบบแพ็กเกจนะคะสวยงามได้เลยในราคานี้แหละค่ะร้อยชิ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีงบประมาณก็แนะนำว่าให้ทำไปเลยจำนวนเยอะนะคะแต่ถ้าคิดว่าโอเคเริ่มต้นร้อยชิ้นนะคะเพื่อเอาไปลอง survey ตลาดนะพร้อมกับเข้ามา consult กับพี่ว่าเพื่อวางแผนไว้สำหรับตัว ห้าพัน ชิ้นหมื่นชิ้นนะพี่ว่าก็ยินดีเพราะว่าตัว ห้าพัน ชิ้นหมื่นชิ้นเนี่ยคือราคากำไรมันมัน margin ค่อนข้างที่จะสูงเลย เลยอยากที่จะแนะนำให้ถ้าต้องการทำระบบตัวแทนเพราะว่ามันจะ ต้องการ volume จำนวนเยอะๆเพื่อที่ว่าจะกระจายเข้าไปทั่วๆนะคะ โอเคมีประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่ เข้ามานะคะแล้วก็ต้องการที่จะทำธุรกิจเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมเป็นเจ้าของแบรนด์ของตนเองนะคะ ก็แนะนำเลยว่า solution ที่ที่ดีก็คือเราปรึกษา cover ไปจนถึงช่องทางว่าเราจะจะจำหน่ายอย่างไรนะคะเพื่อให้ประสบความสำเร็จตัวนี้จะช่วยให้ คือการลงทุนของเราเนี่ยมันมีเส้นทางที่ชัดเจนเราอยากจะกำไรเท่าไหร่อยากจะให้โปรเจกต์นี้มันเติบโตไปยังไงนะคะก็ก็ดีกว่าที่ว่าจะไปทำด้วยตัวเองพออยากได้ product สักตัวนึงไปวางขายอย่างเงี้ยมันก็ ไม่มีลู่ทางหรือว่าแนวทางที่ชัดเจนก็จะทำให้เสียเวลาในการเดินทางนะคะ โอเคเดินทางของเส้นทางในการใช้เวลานั่นเอง โอเค สมควรแก่เวลาแล้วหรือเปล่าคะ สมควรแก่เวลาแล้วท่านใดมีคำถามสามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า เขินนิดนึงก็ inbox เข้ามาทิ้งคำถามไว้ก็ได้นะคะแล้วพี่ว่าก็มี ไลน์ แอดด้วยที่ขึ้นตรงนี้ค่ะสแกนไปเลยนะคะเพราะว่า ไลน์ ไลน์ โอ เอ เนาะก็มันช่วยที่ว่า สามารถที่จะรับข่าวสารอะไรต่างๆที่ทาง Beauty Well เนี่ยค่ะมีให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นดีๆหรือว่า Product ที่ออกใหม่ต่างๆนะคะหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะคะอย่างที่เราทำเราเคยทำกิจกรรมอย่างเช่นพา ลูกค้านะคะไปออกบูธที่ต่างประเทศหรือว่าพาลูกค้าไปน็อกดอร์ ลูกค้าที่ต่างประเทศเลยก็มีนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็จะมีกิจกรรมที่พาลูกค้าเนี่ยไปออกบูธอาจจะเป็นในประเทศนะคะซึ่งเวลาพาไปออกบูธเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็จะประหยัดนะคะใช้จ่ายไม่เยอะแบบนี้เป็นต้นรวมถึงอาจจะมีข่าวสารในเรื่องของการ เ, เรียนเรื่องการยิง ad Facebook แบบนี้นะคะ TikTok แบบนี้ และรวมถึงตอนนี้โปรเจกต์ในเรื่องของการสร้างตัวแทนจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าเจ้าของแบรนด์นะคะก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้เลยอ่าเลยอยากให้ add ไลน์กันเอาไว้นะคะ ซึ่งสำคัญมากเลยนะมันเป็นช่องทางการสื่อสารที่ตรงกันนะคะ โอเค อย่างอื่นถ้าเกิดว่า ไม่มีคำถามแล้วนะคะะวันนี้พี่ว่าก็ไปก่อนเนาะโอเคโอ้ลืมพูดถึงเรื่องอาหารเสริมเนอะอาหารเสริมก็ยังมีโปรดีๆอยู่นะคะอย่างเช่นมีในเรื่องเกี่ยวกับลดน้ำหนักนะคะอ๋อแล้วมีเจลลี่ด้วยเจลลี่ซึ่งเป็น product ที่ตอนนี้ก็ฮิตมากเลยเป็นเจลลี่ strip นะคะเป็นเจลลี่แท่งแท่งละประมาณสิบห้ากรัมหรือว่ายี่สิบห้ากรัมก็ได้ซึ่งเจลลี่เนี่ยสามารถทำที่เริ่มต้นแค่ประมาณน่าจะ หนึ่งพัน กล่องนะคะ งบลงทุนก็ไม่สูงมากแล้วก็การขายก็ค่อนข้างที่จะคือง่ายเพราะว่ามันทานง่ายสำหรับกลุ่มลูกค้าอาหารเสริมที่แบบไม่อยากทานแบบเป็นเม็ดหรือว่า ขี้เกียจที่จะไปชงดื่มนะคะก็สามารถที่จะเออมี เป็นตัวเจลลี่เนี่ยเพราะว่าเด้งหนึบอร่อยมากเลยนะคะหรือท่านที่ทำเคยทำเป็นแบบแคปซูลไปแล้วเป็นแบบผงชงดื่มไปแล้วตอนนี้ก็เป็นเจลลี่นะคะซึ่งได้รับความนิยมในท้องตลาดมากเลยค่ะ โอเค ก็สำหรับไลฟ์ครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามานัดกันอีกทีว่าเราจะพบกันเมื่อไหร่เนาะก็ไม่ได้ไลฟ์กันมานานมากๆเลยถ้า ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะพยายามกลับมาไลฟ์อีกบ่อยๆนะคะมาให้ความรู้ดีๆกันนะคะโอเควันนี้พี่ว่าไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย